ท่านเป็นผู้จัดการสาขาช้างเผือกธนาคารออมสินนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ออมสินภาค 8 หน่วยพัฒนาสังคมและชุมชนนะคะท่านให้เกียรติมายังวิทยาลัยสารพัดช่างของเราทุกปีเลยนะคะ ท่านต่อไปนะคะคุณครูรุจรินทร์พิชยชดางนะคะท่านเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือค่ะ และสวัสดีนะคะ
ความร่วมมือกับธนาคารออมสิน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ด้านอาชีพพัฒนาทักษะด้านงานช่างงานฝีมือ ตลอดจนนำไปประกอบอาชีพได้นะคะ วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ จึงจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น เพื่อพัฒนา วิชาชีพให้กับประชาชน เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพร่วมกับธนาคารออมสินภาค 8 นะคะ ในการจัดโครงการครั้งนี้มีผู้เข้าร่วม ทั้งสิ้น 134 คน มีระยะเวลาในการจัดโครงการและกิจกรรม 1 วันคือ วันนี้นะคะ โดยได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสินภาค 8 เป็นวิทยากรให้บรรยายความรู้เรื่องการเงินและก็แหล่งทุน บัดนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้วขอเรียนเชิญ คุณภัทรพร หงปัญญาประธาน ได้กรุณากล่าวโอวาท แล้วก็เปิดงานในวันนี้ค่ะ
ตัวเองในทุกๆท่านนะคะ คือการในอบรมในวันนี้ค่ะ มันจะเป็นการเสริมสร้างนะคะเนาะความรู้ทางด้านอาชีพด้านทักษะนะคะ งานฝีมือนะคะ ตลอดจน เราสามารถนำความรู้ที่ได้รับวันนี้นะคะ ไปประกอบอาชีพได้นะคะเนาะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากที่ท่านได้รับการฝึกอบรมในครั้งนี้แล้วนะคะ ผู้รับการอบรมจะได้นำความรู้ตรงนี้นะคะเนาะไปพัฒนาทักษะแล้วก็นำความสามารถหรือประส การดีๆในวันนี้นะเจ้า อู้เมือง <laughs> ไปฝึกอบรมนะคะแล้วก็ไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ตัวเองแล้วก็เพื่อสังคมและเราก็จะได้นำความรู้นี้ไปช่วยเหลือครอบครัวในการประกอบอาชีพสร้างงานสร้างรายได้เข้ามาสู่ครอบครัวของเรานะเจ้าเนาะเสร็จแล้วก็ต้องขอบคุณหน่วยงาน ที่คือการสนับสนุนในครั้งนี้โดยเฉพาะวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่นะเจ้าเนาะที่ได้คือ ความรู้แล้วก็ วันนี้นะเจ้าเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะเจ้าที่ทำให้โครงการครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จนะเจ้าเนาะแล้วก็ มันถึงเวลาสมควรแล้วนะเจ้าเนาะวันนี้ก็จะขอถือโอกาสเปิดพิธีแบบกระชับเพื่อว่าจะได้ทางวิไลแล้วก็มันวันนี้ออมสินนะคะก็จะมีความรู้เรื่องดีๆนะเจ้าเนาะมือคือความรู้บอกว่าในเรื่อง การส่งเสริมอาชีพนะคะเนาะอยากจะคือตั้งใจฟังนิดนึงนะคะว่าวันนี้ออมสินเขามีอย่างดีๆมาฮื้อพ่องนะเจ้าในเรื่องสินเชื่อ ที่ท่านสามารถยื่นกู้เข้าได้ง่ายๆนะเจ้าเนาะถ้าเรา รับฟังวันนี้แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ออมสินแห่งตัวหนึ่งที่เปิดตั๋วไปเมื่อวันที่1 กรกฎาคมคือบัตรอุ่นใจบัตรเดบิตนะเจ้าเนาะที่ว่ามันเป็นบัตรแรกและบัตรเดียวของประเทศเลยนะเจ้าที่ออมสินออกตรงนี้มาเพื่อ มีการคุ้มครองเสียชีวิตทุกกรณีนะคะฟังเดี๋ยวจะให้หัวหน้าบอยเปิ้ลมาอธิบายว่าบัตรอุ่นใจเนี่ยมันดีแต่ดีจะใดนะคะเป็นบัตรแรกบัตรเดียวในประเทศเลยนะเจ้าที่ออกมาแล้วคุ้มครองเสียชีวิตทุกกรณีนะคะมันเหมือนมีบัตรไหนเนี่ยนะ เลยนะเจ้าที่ว่าคุ้มครองเสียชีวิตทุกกรณีนะเจ้านะคะเดี๋ยวขอให้ตั้งใจกันฟังนิดนึงนะเจ้าเนาะ
ก็จะดูในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องอาชีพเรื่องธรรมชาติอะไรต่างๆว่ากันไปนะครับในรูปแบบของการเป็นธนาคารเพื่อสังคมนะครับซึ่ง คืนกำไรนะครับที่เกิดจากการประกอบการนะครับเข้าสู่ในเรื่องของการรับผิดชอบดูแลสังคมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับออมสินครับ เป็นธนาคารของรัฐนะครับซึ่งเป็นธนาคารเฉพาะกิจที่ดูแลในเรื่องของลูกค้ารายย่อยระดับฐานราก หนึ่งภารกิจของออมสินครับคือการทำให้เศรษฐกิจฐานรากแข็งแรง นะครับก่อนอื่นที่ผมจะคุยในสิ่งดีๆให้ฟังเหมือนกับที่ท่านผู้การได้โปรยไว้เมื่อกี้อยากให้ท่านพบกับน้องชายผมคนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวน้องเขาจะมาคุยนะครับสาระความรู้เล็กๆน้อยๆแต่สาระความรู้ตรงนี้ผม คิดว่าทุกๆท่านรู้ทุกท่านทราบนะครับทุกท่านปฏิบัติอยู่แล้วแต่ผมอยากเปิดโอกาสให้น้องผมได้มาสร้างความตระหนักหรือเติมไฟเติมเชื้อนะครับกระตุ้นกันสักเล็กน้อยว่าที่ท่านทำอยู่นั้นเนี่ย มันเป็นอย่างไรสม่ำเสมอหรือไม่นะครับเป็นการวางอนาคตที่ ตั้งไว้หรือไม่นะครับขอเชิญพบกับน้องไอซ์ครับผม ขอเสียงปรบมือด้วยครับโอเคครับชื่อจริงแนะนำตัวเองนะครับโอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับผม น้องไอซ์นะครับวัชรพงษ์กามวงศ์นะครับผมเป็นน้องใหม่ในทีมหน่วยพัฒนาสังคมและชุมชนครับผม ก็วันนี้ผมจะ มา แชร์ประสบการณ์หรือ เล่าสู่กันฟัง อย่างนี้จะดีกว่านะครับผม ครับผม พี่ๆเข้าใจหรือรู้ว่าเงินออมคืออะไรไหมครับ
แล้วไว้ใช้อนาคตใช่ไหม โอเคก็ขอเสียงปรบมือด้วยครับคุณพี่โอเคและใช้ในอนาคตต่อไปเนาะง่ายๆแค่นี้เองใช่ไหมครับน้องไอซ์ครับโอเคเชิญต่อครับ
ครับผมใช่ครับ ครับผมตามที่หัวหน้าบอยได้บอกไปนะครับเงินออมก็คือเงินที่เราเก็บ สะสมจากรายรับที่เราได้รับเข้ามาครับก็จะคือ
ถาม
เงินเพื่อเก็บออมไว้ใช้หลังเกษียณหลังที่เรา จบงานไม่ได้ทำงานต่อไปนะครับ
คุณพี่ตั้งใจว่าเป็นมรดกซึ่งมีหลายตัวของออมสินก็มีฝากแบบมรดกเช่นกันหรือสถาบันการเงินอื่นก็ได้หรือองค์กรอื่นก็มีเยอะแยะนะครับโอเคครับ